สวัสดีครับผม วันนี้เอารถครอบครัวนะครับรถครอบครัว Yamaha Finn นะครับ115 i หัวฉีดนะครับ ตอนนี้ก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ปี 63 นะครับคันนี้ มีนา 63 มั้งจดมีนา 63 รถยังใหม่อยู่นะไม่กี่ปี3 ปี ปีนี้ปี 67 3 ปี 4 ปีครับผม มีตะกร้าหน้าให้ด้วยรถยังสวยๆอยู่นะครับ เอามาลดราคานะครับวันนี้ อย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม YouTube เรามีรถมาเซลล์ทุกวันนะครับ เพื่อจะได้ทันเขานะครับ กดติดตามไว้หน่อยนะครับฝากหน่อย อันนี้มีกันลายให้ด้วยนะครับกันลายเขาให้มา ไม่ล้มไม่ชนนะครับก็มีรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับบางโคนหน้าก็ยังสวยอยู่ ล้อแม็กนะครับล้อแม็ก แท้จากห้างนะครับ จานดิสก็ 70-80% นะครับ ไม่มีล้มนะครับเป็นไม่มีนะครับไม่มีรอย ชุดสีเดิมนะครับ เครื่องก็ยังสวยใสอยู่นะครับ ที่พักเท้า ก็ยังสวยอยู่ ชุดสีเบาะรู้สึกเขาเอาไปเสริมเนี่ย สูงขึ้นทำมาใหม่ ท่อเดิมโช้คเดิมเอ้ยโช้คไม่เดิมนะโช้ค YSS โช้ค YSS นะครับ ยางก็ประมาณ 70-80 นะครับได้อยู่นะฮะดอกยางยังมีอยู่นะครับ ชุดสีสวยนะครับไม่มีรอยล้มเลยนะครับ จับหลังก็ยัง สวยอยู่นะครับไม่มีรอยถลอกป้ายกรุงเทพนะครับ เลขสวยนะครับ558นะครับเลข ครับผมเบาะนี้มันเสริมจะสูงเลยข้างหลังผมก็ไม่รู้มันเพราะอะไร อาจจะ นั่งสบายขึ้นมั้งนุ่มขึ้น ครับผม ชุดสีสวย บังโซ่ครบนะครับผม บังโซ่ครบ ไม่มีรอยนะผมดูแล้วไม่มีรอยเครื่องได้นะครับ สวยใสอยู่นะครับ บังลมด้านในก็ ไม่มีแตกหักนะครับ ไม่มีนะครับได้ ไม่มีรอยล้ม มีรอยขูดนิดๆนะไม่มีรอยล้มนะครับ ครับผม กันลายตะกร้าหน้า บังโคลนหน้าล้อหน้าแม็กหน้ายางหน้าก็ 60-70% นะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับดูด้านหน้าเครื่อง ก็ยังสวยใสอยู่นะครับ สวยใสอยู่ ไฟเลี้ยวก็ยังสวยอยู่ ไฟหน้า ก็ยังได้อยู่นะรู้สึกจะใส่หลอด อะไรมาฮะ
ใส่หลอด ไฟซีนอน
อ๋อซีนอนมาสตาร์ทให้หน่อย ฟังเครื่องสตาร์ทมือนะครับเป็นสตาร์ทมือ จึกเดียวติดเลยนะครับ เสียงนิ่มๆนะครับเสียงแน่นๆ ไม่ขอกแขกนะครับ ไฟเลี้ยวติดหมดนะครับเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยไฟเลี้ยว ระบบไฟระบบเบรก สมบูรณ์เครื่องสมบูรณ์พร้อมใช้ ศูนย์ดีไม่มี ล้มไม่มีชนหนักเลยนะครับประกันให้เลยนะครับตรวจสอบให้เรียบร้อย ไม้ อ๋อไม้17,340นะครับไม้ ครับผม อันนี้ใส่อะไรมาไม่รู้ กระจกเดิมนะครับ อันนี้เอามาลดราคาขายแค่ 26,800 บาทนะครับผม เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ ใครสนใจก็โทรมาที่ 085-118-5995 นะครับ ภาษีขาดนะครับปี 66 นะครับเดือน 2 เดือนกุมภามั้ง ใต้เบาะก็ยังสวยใสนะครับใต้เบาะ ไม่มีรอยสนิมไม่มีอะไรครับ รอยถลอกอะไรไม่มีนะครับ สวยใสอยู่นะครับเดิมๆจากห้างเลยครับเบาะ เดิมแต่ทำแบบเสริมมานะครับ ร้านเรามีขายทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
ส่งได้ทั่วไทย
ส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง มัดจำมาส่วนหนึ่งที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ